สวัสดีค่ะ ถ้าน้องๆทำงานเก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ได้เงินก้อนแรกมาเนี่ย จะเอาไปซื้ออะไรคะ หรือจะเก็บ ใครมีประสบการณ์แบบนี้ช่วยเม้นตอบด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ถามพี่เอิร์ธดีกว่า เอิร์ธซื้ออะไรคะเงินก้อนแรกจากการทำงานของเอิร์ธ
กันดั้ม
กันดั้ม ที่กำลังต่อนี้คือเป็นตัวที่ซื้อมาหรือเปล่า
ใช่
บอกราคาได้ไหมคะ
1,550
แล้วพ่อช่วยเท่าไหร่
ไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยเลยแล้วแม่ช่วยเท่าไหร่
ไม่ช่วยเลย
ช่วยตัวเอง
บาบาทอส กันดั้มของภาคไอรอนบัตโอฟาน
มันเขาบอกไหมกี่ชิ้นอะไรแบบเนี้ย
บอกในคู่มือ เป็นแบบรวมเล่มด้วย นี่ไม่ต้องกางออกเป็นหลายๆหน้าเขาแม็กให้แล้ว
อ๋อ แต่เพราะว่ารายละเอียดเยอะ
ใช่จะบอกวิธีตัดนู่นนี่นั่น
อ๋ออย่างนี้อ่านออกเหรอคะ
อ่านไม่ออกต้องดูภาพเอา
อ๋อ ดูจากภาพก็เข้าใจได้ โอ้โห
เนี่ย เขาก็จะบอกแผง อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบพิเศษหน่อยๆใช่
สติ๊กเกอร์ติดด้วย เฮ้ย เดี๋ยวมีคนด้วยอ่ะ เอิร์ธ
ใช่ใช่ใช่มีคนด้วย
คนนี้คืออะไรอ่ะ
คนขับ
อ๋อ มีสองคนเหรอคะ
ไม่คนเดียวกันเนี่ยแหละแค่คนอันนี้ยืนอันนี้นั่งอยู่ข้างใน
อ๋อ มีเปลี่ยนท่าได้
ใช่
อันนี้ดูกล่องตรงนี้ดีกว่าว่าจะได้รู้ว่ามีเฮ้ยหก
หอกอยู่แล้ว แล้วก็มีดาบคาตานะกับปืนถ้าเขามีฐานด้วยก็จะดีมาก
แล้ว จะเริ่มทำหรือยังคะ
เอาเลย
คู่มือคือเขาก็จะบอกว่าให้เริ่มจากชิ้นไหนก่อนแบบนี้เหรอ
ใช่
Chest unit อกก่อน อ๋อ มีภาษาอังกฤษอยู่บ้างแหละ ก็พอเข้าใจ่ได้อยู่
ใช
และที่ขาดไม่ได้เลยนะ คือต้องมีอันนี้
ครีม
ครีมหนีบ
เออต้องมีอันนี้ด้วยไว้ติดสติกเกอร์
ครีมหนีบโอเค นี่เป็นสีเงินชิ้นเป็นชิ้นเดียวที่เป็นสีเงินนะ
ใช่
เพราะว่ามัน่เป็นจุดขยับเหรอคะ
ใช ใช่
นี่ไง สีทอง มันมีสีเหลืองกับสีทองคนละอันกัน
สีทองอันนี้มันจะเป็นตัวTitan Frame เอ้ยกันดั้มเฟรมเนี่ยเห็นไหม มันจะมีสีทองทอง
เออมันมีหลายร่างในตัวมันเหรอ คือเปลี่ยนชุดได้เงี้ยเหรอ ใช่ปะ
ไม่เอข้างนอกมันจะเป็นเกาะครับอันนี้กันดั้มเฟรม
ตัวจริงของเขาอยู่ข้างในแล้วก็มีเกราะ
ใช่
อ๋อ นี่ไงคนขับ โอเค แล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรง
จริงป่ะ
เนี้ย
ตรงหน้าอก ใช่ป่ะ
ใช่ ติดเข้าไป
ตอนนี้เอิร์ธคือเริ่มทำที่ส่วนอกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วคืออก
ใช่
ต้องใส่เกราะ
เหลือแค่ใส่เกราะ
ใส่เกราะตามนี้เหรอคะ
Chest Armor Unit
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูตอนใส่เกราะกันนะคะในส่วนอกหัวแล้วก็แขน
อืม
ขอดูชัดๆหน่อยนะสองแสง เฮ้ยตาสีเขียวนี่มันติดสติกเกอร์เอาเหรอหรือไง
ใช่
มันแวววาวด้วยนะมันสะท้อนแสงนะ แล้วแขนมันงอหักงอได้ไหม
หืม
ขยับได้ไหมแขน
ได้
ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วคะ
ขา
ขาเพราะว่าตัวนี้ขาได้มาแล้ว ชอบเนี่ย
สติกเกอร์
ถ้าอยู่ในที่มืดจะเห็นแววไหม เฮ้ยเอิร์ธ ยิ่งมืดมืดอ่ะยิ่งแววเลยอ่ะมันเป็นสีสะท้อนแสงอ่ะดูดิอันนี้คือไม่มีเกราะเหรอคะ
ใช่
ตัวเขาข้างในโอเค โครงกระดูกของเขาอ๋อเป็นตัว แล้วเรายังมองเห็นคนไหมคนที่อยู่ข้างในอ่ะ ได้ละ ที่มันต้องปิดช่องนี้ไว้ถึงต้องอกใช่ไหมคะ ใช้เวลานานไหมคะเนี่ยต่อกว่าจะต่อเสร็จ
นานอยู่
2 วันก็มีการพักนอนกับพักกินข้าวด้วยใช่ไหมคะ
ถ้ารวมกันก็5-6 ชั่วโมง
5-6 ชั่วโมงเองโอ้ย ยากไหมอะ
ยากสิ
ยากตรงไหนตรงไหนที่ยาก
ชอบมีปัญหาขา
ขาใช่ไหมคะ
จะมีกันดั้มตัวต่อไปหรือไม่ โปรดติดตามเทอมหน้า
แตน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 
หรือเร็วๆนี้
แตน